ยังตบยุงฆ่าแมลงต้องกำจัดปลวกกวาดหยากไย่ไล่มด ทำอย่างไรดี การตบยุง ก็ไม่เป็นไร บางทีเผลอไป พอรู้สึกว่าผิดพลาดไป แล้วเราก็ตั้งเจตนาตั้งใจใหม่ พอฆราวาสนี่ มันขาดกระท่อนกระแท่นบ้างก็ไม่เป็นไร หนักๆเข้าพลังแห่งการปฏิบัติหรือคุณธรรมมันมากขึ้น มันก็งดไปเอง สำคัญอยู่ที่เจตนา เราอาจจะปัดกวาดเช่นอย่าง พระกวาดวัดบางทีมันก็มีหญ้า พระมีเจตนาจะตัดหรือถอนตัดหญ้า ต้องอาบัติ พระมีเจตนาจะฆ่ามดฆ่าแมงเป็นอาบัติ บางทีบริเวณที่กวาดไปนั่น มันก็อาจจะมีสัตว์ กวาดไปในบริเวณกว้าง ยาวประมาณสิบวาอะไรทำนองนี้ มันต้องมีแหละ เรื่องสัตว์เรื่องต้นหญ้าอะไรก็ต้องมี แต่ว่าเรา ก็รักษาเจตนาของเรา เราตั้งใจว่าเราจะทำความสะอาด ก็เหมือนเหมือน กันกับพระ ที่เป็นโรคพยาธิในลำไส้ ถ้าพระองค์ไหนว่าฉัน จะหายามากินฆ่าพยาธิ พระองค์นั้นต้องอาบัติปาจิตตีย์ถ้านึกว่า ฉันจะฉันยาเพื่อกำจัดโรคภัยไข้เจ็บ พระก็ไม่เป็นอาบัติ โรคที่มันมีตัวมีตนนี่คือโรคขี้หิด สมัยเป็นเณรอยู่บ้านนอก ล้างถ้วยล้างชามนี่ขี้หิดกินเต็ม เวลาแดดส่องก็เห็นเป็นจุด เอาปลายเข็มแค่ออกมา มันก็เป็นตัวมาเดินให้เราดูได้ ลักษณะอย่างนี้ เราเอายาใส่ตัวเชื้อมันก็หาย ตัวเชื้อมันก็ตาย แต่เรามาคิดว่าเรารักษาโรคภัยไข้เจ็บให้มันหาย ไม่ได้มีเจตนาจะไปฆ่าใคร ถ้าหากสงสัย ให้ตั้งใจสมาทานใหม่ ก็ได้สำหรับศีลห้าจะบริสุทธิ์นับจำเดิม แต่เราตั้งเจตนางดเว้น ถ้าหากเป็นฆราวาสนี่ปฏิบัติง่ายมาก เพราะเราไม่ได้แต่งเพศเหมือนอย่างพระ ถ้าพระแต่งเพศอย่างนี้ จะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่มันบาปสองเท่า หนึ่งบาปเพราะฆ่าสัตว์ สอง บาปเพราะหลอกลวงประชาชน แสดงตนเป็นนักบวชแล้วยังไปฆ่า สัตว์ตัดชีวิต มันก็บาปหนัก กว่าการเป็นฆราวาส